สวัสดีค่ะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าหน้าร้านนะคะ คุณพ่อมาจากอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เดินทางมายกชุดเลยนะคะ ZT155 พัทนะคะ ตัวนี้ถังเหล็กนะคะ ประกัน 3 ปีเต็มนะคะ ตัวนี้โฉมหน้าท่าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เท่ๆเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ
พรีเซนเตอร์
หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ รับไปพร้อมโครงนก 161 Max นะคะ ตัวนี้นะคะร้านเราก็เติมน้ำมันเครื่องแล้วก็ทดสอบ ฟังเสียงนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ZT155 พัท
ของแถม
สวยๆเลยนะคะ ของแถมในกล่องนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ
นี่นอกกล่อง
นอกกล่องก็มีเสื้อร้านนะคะ คุณพ่อจากอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดประกัน 3 ปีเต็มค่ะ คุณพ่อมารับไปพร้อมกับนะคะ โครงนก NT 161 Max นะคะ ตัวนี้นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าเป็น 161 Max ก็จะได้เป็นสายพานนะคะ แล้วก็น้ำมันเกียร์เติมให้ด้วย แล้วก็จะมีตัว ซองผานแล้วก็ตัว ตีนเป็ดนะคะ หรือตัวกิดล่องนะคะ ครบเลยนะคะ ตัวกันฝุ่นด้วย นะจ๊ะ ราคานะคะชุดนี้นะคะ รับแบบยกชุดราคานี้อยู่ที่ 100,000 บาทนะคะ ถ้าจะรับ ZT155 พัทแล้วก็โครงนก 161 Max นะคะ ราคาวันนี้คุณพ่อก็จ่าย 100,000 บาทนะคะ รับกลับบ้านได้เลยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ลูกค้าสนใจโครง นกบางนาหรือสยามคูโบต้านะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งอยู่ที่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ